บทที่สองค่ะ เรื่องการตั้งราคาขายค่ะ ในสภาพปัจจุบันเราจะเห็นว่ามีการแข่งขันค่อนข้างสูงค่ะสำหรับการค้าขายค่ะ เจ้าของร้านหรือเจ้าของกิจการต่างก็หาวิธีที่จะดึงดูดลูกค้าค่ะ อาทิเช่น การปรับปรุงคุณภาพของสินค้า การให้บริการ การประชาสัมพันธ์ และการโฆษณาค่ะ นอกจากนี้ค่ะ การตั้งราคาขายก็เป็นสิ่งสำคัญค่ะ ในการดำเนินกิจการการค้าค่ะ ซึ่งต้องกระทำอย่างรอบคอบ เพื่อให้ได้รับผลตอบแทนอย่างเต็มที่ และเพียงพอต่อการดำเนินกิจการต่อไปค่ะ พอพูดถึงการตั้งราคาขายค่ะ เราจะนึกถึง Markup ค่ะ ซึ่งราคาสินค้าที่ผู้ขายค่ะ ซื้อเข้ามาเราจะเรียกว่าราคาทุน หรือต้นทุนของสินค้าเหล่านั้นค่ะ เมื่อตั้งราคาขายค่ะ เราจะต้องคำนึงถึงต้นทุนของสินค้า ค่าใช้จ่ายในการดำเนินงาน และกำไรที่เราต้องการค่ะ ผู้ขายจึงต้องต้องราคาขายค่ะ ให้มากกว่าราคาทุน ส่วนที่บวกเพิ่มเข้ามาจากราคาทุนค่ะ เราจะเรียกว่า Markup ค่ะ ซึ่งราคาขายค่ะ ก็เกิดจากราคาทุนบวกด้วย Markup ค่ะ และ Markup ก็เกิดจากราคาขายค่ะ ลบด้วยราคาทุนค่ะ เรามาดูตัวอย่างที่หนึ่งค่ะ ราคาทุนของหม้อหุงข้าวเป็นเงิน หนึ่งพันสองร้อย บาท ถ้าผู้ขายต้องการ Markup สี่ร้อย บาท จะต้องตั้งราคาขายเท่าใด วิธีทำค่ะ ราคาขายเท่ากับราคาทุนบวกด้วย Markup ค่ะ ซึ่งราคาทุนของเราคือ หนึ่งพันสองร้อย บาท บวกด้วย Markup สี่ร้อย บาทค่ะ เท่ากับ หนึ่งพันหกร้อย บาท ดังนั้นจะต้องตั้งราคาขายเท่ากับ หนึ่งพันหกร้อย บาทค่ะ มาดูตัวอย่างที่สองค่ะ ซื้อพัดลมมาราคา แปดร้อยห้าสิบ บาท และขายไปในราคา เก้าร้อยแปดสิบ บาท จงหา Markup ในการหา Markup ค่ะ เกิดจากราคาขายลบกับราคาทุนค่ะ ซึ่งราคาขายของเราคือ เก้าร้อยแปดสิบ ราคาทุนของเราคือ แปดร้อยห้าสิบ ค่ะ นำมาลบกัน พอลบกันแล้วเหลือ หนึ่งร้อยสามสิบ บาทค่ะ ดังนั้น Markup เป็นเงิน ห หนึ่งร้อยสามสิบ บาทนั่นเองค่ะ ต่อมาค่ะในการตั้งราคาขาย Markup เป็นส่วนที่บวกเพิ่มจากราคาทุน ถือว่าเป็นกำไรข้างต้นค่ะ เนื่องจากการขายสินค้าจะมีค่าใช้จ่ายในการดำเนินงาน ได้แก่ พวกค่าสถานที่ ค่าโทรศัพท์ ค่าจ้าง หรือเงินเดือนเป็นต้นค่ะ ดังนั้นค่ะ ในการคิดหากำไรสุทธิค่ะ ก็เกิดจาก Markup ค่ะ ลบกับค่าใช้จ่ายในการดำเนินงาน และ Markup ก็เกิดจากกำไรสุทธิบวกด้วยค่าใช้จ่ายในการดำเนินงานค่ะ ค่ะ มาดูตัวอย่างที่สามค่ะ สินค้าชิ้นหนึ่งค่ะ ราคา เจ็ดพันห้าร้อย บาท มีค่าใช้จ่ายในการดำเนินงาน สิบเปอร์เซ็นต์ ของราคาทุนค่ะ ถ้าผู้ขายตั้งราคาไว้ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาท จงหากำไรสุทธิจากการขายสินค้านี้ค่ะ วิธีทำค่ะ อย่างแรกไปหา Markup ก่อนค่ะ ซึ่ง Markup เกิดจากราคาขายลบกับราคาทุนค่ะ อ่า ราคาขายของเราคือ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาท ลบกับราคาทุน เจ็ดพันห้าร้อย บาทค่ะ เมื่อนำไปลบกันแล้วเหลือ สามพันห้าร้อย บาท ดังนั้น Markup จึงเท่ากับ สามพันห้าร้อย บาทค่ะ ทีนี้ค่ะเราไปดูในเรื่องของค่าใช้จ่ายในการดำเนินงานค่ะ สิบเปอร์เซ็นต์ ของราคาทุน สิบเปอร์เซ็นต์ ของราคาทุนก็คือ สิบเปอร์เซ็นต์ ของ เจ็ดพันห้าร้อย บาทค่ะ อ่า ซึ่ง สิบเปอร์เซ็นต์ คูณกับ เจ็ดพันห้าร้อย บาท ก็ได้เท่ากับ เจ็ดร้อยห้าสิบ บาทนั่นเองค่ะ อ่า ต่อจากนั้นเราไปหากำไรสุทธิค่ะ ซึ่งกำไรสุทธิเกิดจาก Markup ลบด้วยค่าใช้จ่ายในการดำเนินงาน อ่า Markup ของเราคือ สามพันห้าร้อย บาท ลบกับค่าใช้จ่ายในการดำเนินงาน เจ็ดร้อยห้าสิบ บาทค่ะ เมื่อลบกันแล้วเหลือ สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาท ดังนั้นค่ะ กำไรสุทธิจากการขายสินค้านี้ค่ะ เท่ากับ สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทค่ะ ต่อมาค่ะ เมื่อพูดถึง Markup ค่ะ ก็จะมีของเรื่องของอัตรา Markup ค่ะ ซึ่งอัตรา Markup เมื่อเทียบกับราคาทุน ก็เกิดจาก Markup ส่วนด้วยราคาทุนค่ะ อัตรา Markup เทียบกับราคาขายค่ะ ก็เกิดจาก Markup ส่วนด้วยราคาขายค่ะ ตัวอย่างที่สี่ค่ะ กระเป๋าใบหนึ่งราคา สามพันห้าร้อย บาท ผู้ขายตั้งราคาไว้ที่ สี่พันสองร้อย บาท จงหาข้อที่หนึ่งค่ะ อัตรา Markup เทียบกับราคาทุนค่ะ ข้อที่สองค่ะ อัตรา Markup เทียบกับราคาขายค่ะ วิธีทำค่ะ อย่างแรกต้องหา Markup ก่อนแน่นอนถูกไหมคะ เพราะว่าสิ่งที่ข้อหนึ่งข้อสองต้องการหาคือ Markup เทียบกับราคาทุน เทียบกับราคาขายค่ะ Markup เกิดจากอะไร เกิดจากราคาขายลบกับราคาทุนค่ะ ซึ่งราคาขายของเราคือ สี่พันสองร้อย บาท ราคาทุนของเราคือ สามพันห้าร้อย บาท เมื่อนำการลบกันแล้วเหลือทั้งหมดคือ เจ็ดร้อย บาทค่ะ ดังนั้น Markup ของเราจึงเท่ากับ เจ็ดร้อย บาทค่ะ เราไปหาข้อที่หนึ่งค่ะ อัตรา markup เทียบกับราคาทุนค่ะ อ่า ซึ่งเกิดจาก markup ส่วนด้วยราคาทุน markup ของเราคือ เจ็ดร้อย ราคาทุนของเราคือ สามพันห้าร้อย บาทค่ะ เมื่อทำการหารกันแล้วจะเหลือเท่ากับ ศูนย์จุดสอง ค่ะ หรือดังนั้นค่ะ อัตรา markup เทียบกับราคาทุนทำให้เป็นในรูปของเปอร์เซ็นต์เท่ากับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ อัตรา markup เทียบกับราคาขายค่ะ เกิดจาก markup ส่วนด้วยราคาขายค่ะ อ่า ซึ่ง markup ของเราคือ เจ็ดร้อย ค่ะ ราคาขายของเราคือ สี่พันสองร้อย ค่ะ อ่า เมื่อทำการหารกันแล้วจะได้เท่ากับ ศูนย์จุดหนึ่งหกเจ็ด ค่ะ ถ้าทำให้เป็นในรูปของเปอร์เซ็นต์จะเท่ากับ สิบหกจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นั่นเองค่ะ ดังนั้น markup เทียบกับราคาขายจึงเท่ากับ สิบหกจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ค่ะ พอพูดถึง markup แล้วเราก็จะมาในเรื่องของ markdown ค่ะ ซึ่ง markdown ค่ะ หมายถึงส่วนลดจากราคาขายเดิมที่เราตั้งไว้ค่ะ โดยลดต่ำลงมาพอที่สินค้านั้นจะสามารถขายได้ แต่ไม่ต่ำกว่าราคาทุนค่ะ ซึ่งราคาขายใหม่ค่ะ ก็เกิดจากราคาเดิมบวกด้วย markdown ค่ะ และ markdown ค่ะ ก็เกิดจากราคาขายเดิมค่ะ ลบกับราคาขายใหม่ค่ะ ตัวอย่างที่ห้าค่ะ พ่อค้าปิดราคาขายนาฬิกาเรือนหนึ่งค่ะ ไว้ที่ สามพันห้าร้อย บาทค่ะ ต่อมาปิดราคาขายใหม่เป็น สามพันสองร้อย บาท จงหา markdown ค่ะ ในการหา markdown ค่ะ ก็เกิดจากราคาขายเดิมลบกับราคาขายใหม่ค่ะ ซึ่งราคาขายเดิมของเราคือ สามพันห้าร้อย บาท ราคาขายใหม่ก็คือ สามพันสองร้อย บาทค่ะ อ่า ซึ่งเมื่อนำมาลบกันแล้วเหลือเท่ากับ สามร้อย บาทค่ะ ดังนั้น markdown เท่ากับ สามร้อย บาทค่ะ ตัวอย่างที่หกค่ะ พ่อค้าปิดราคาขายเสื้อค่ะ ตัวหนึ่งไว้ที่ ห้าพันสี่ร้อย บาท ต่อมาลดราคาขายลงโดยกำหนด markdown ค่ะ คือ หนึ่งพันแปดร้อย บาทค่ะ จงหาราคาขายใหม่ ซึ่งราคาขายใหม่เกิดจากราคาขายเดิมค่ะ ลบกับ markdown ค่ะ ซึ่งราคาขายเดิมของเราคือ ห้าพันสี่ร้อย บาท markdown ของเราคือ หนึ่งพันแปดร้อย บาทค่ะ เมื่อทำการลบกันแล้ว เหลือ สามพันหกร้อย บาทค่ะ ดังนั้นราคาขายใหม่จึงเท่ากับ สามพันหกร้อย บาทค่ะ เมื่อพูดถึง markdown ค่ะ ก็ต้องมีอัตรา markdown ถูกไหมคะ อัตรา markdown เทียบกับราคาขายเดิมค่ะ ก็เกิดจาก markdown ส่วนด้วยราคาขายเดิม อัตรา markdown เทียบกับราคาขายใหม่ค่ะ ก็เกิดจาก markdown ส่วนด้วยราคาขายใหม่ค่ะ มาดูตัวอย่างสุดท้ายค่ะ ตัวอย่างที่เจ็ดค่ะ ร้านค้าแห่งหนึ่งค่ะ ปิดราคาขายโคมไฟไว้ที่ สี่พันห้าร้อย บาท ต่อมาลดราคาลงค่ะ เหลือ สามพันหกร้อย บาท จงหาว่าข้อที่หนึ่งค่ะ อัตรา markdown เทียบกับราคาขายเดิม ข้อที่สองค่ะ อัตรา markdown เทียบกับราคาขายใหม่ค่ะ อย่างแรกเราต้องไปหา markdown ก่อนถูกไหมคะ เพราะว่าอัตรา markdown เนี่ยแต่ละอย่างเมื่อเทียบกับราคาขายเดิมหรือราคาขายใหม่ ต้องไปหาคำว่า markdown ก่อนอ่าซึ่ง markdown ของเราก็คือเกิดจากราคาขายเดิมลบกับราคาขายใหม่ค่ะ ซึ่งราคาขายเดิมของเราคือ สี่พันห้าร้อย บาท ลบกับราคาขายใหม่คือ สามพันหกร้อย บาท เมื่อนำการลบกันแล้วค่ะ เหลือ เก้าร้อย บาทค่ะ ดังนั้น markdown ของเราเท่ากับ เก้าร้อย บาทค่ะ ไปหาข้อที่หนึ่งค่ะ อัตรา markdown เทียบกับราคาขายเดิมค่ะ ก็คือเกิดจาก markdown ส่วนด้วยราคาขายเดิม ซึ่ง markdown ของเราเท่ากับ เก้าร้อย ค่ะ ส่วนราคาขายเดิมของเราเท่ากับ สี่พันห้าร้อย บาท ดังนั้นเมื่อทำการหารกันแล้วเหลือ ศูนย์จุดสอง ค่ะ ดังนั้นอัตรา markdown ค่ะเทียบกับราคาขายเดิมเท่ากับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองค่ะ อัตรา markdown เทียบกับราคาขายใหม่ค่ะ ในข้อที่สอง ก็คือ markdown ส่วนด้วยราคาขายใหม่ค่ะ ซึ่ง markdown ของเราเท่ากับ เก้าร้อย บาท ราคาขายใหม่ของเราคือ สามพันหกร้อย บาทค่ะ เมื่อทำการหารกันแล้ว เท่ากับ ศูนย์จุดสองห้า ค่ะ ดังนั้นอัตรา markdown เทียบกับราคาขายใหม่ จึงเท่ากับ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเองค่ะ ในการตั้งราคาขายค่ะ เป็นเรื่องที่สำคัญในการดำเนินกิจการร้านค้า จะต้องกระทำด้วยความรอบคอบ ผู้ขายจะต้องคำนึงว่า สินค้าแต่ละชิ้นค่ะ ควรกำหนด markup และต้องการกำไรสุทธิ จึงจะตั้งเป็นราคาขาย เมื่อมีการเปลี่ยนแปลงราคาขาย โดยการลดราคาให้ต่ำกว่าเดิม จะต้องกำหนดอัตรา markdown ค่ะ ให้เหมาะสม เพื่อจะได้ตั้งราคาขาย ให้พอเหมาะที่สินค้านั้นจะขายได้ ซึ่งเราจะเห็นว่า Markup และ Markdown ค่ะ เป็นส่วนหนึ่งของการกำหนดราคาขายของสินค้าเหล่านั้นค่ะ
เมื่อดูจบแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ค่ะ ให้กับช่องวิทยาลัยอาชีวศึกษาเพชรบุรี สำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ